สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรี อันนี้เป็นทางเข้านะครับลานกางเต็นท์นายฮ้อยแคมป์ ริมแม่น้ำแควใหญ่ ส่วนนะครับอันนี้เป็นที่จอดรถนะครับจอดได้หลายคันเลย30-40 คันได้อยู่นะ นี่เป็นวิวด้านหลัง นะฮะหลังป้ายนี้ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ นะฮะ ทุกโซนทุกจุดตรงนี้กางได้หมดเลยนะครับ แต่พื้นที่มันจะเอียงหน่อย ไอ้ตรงนี้ก็กางได้นะครับ ที่นี่งดใช้เสียงหลัง4 ทุ่มนะครับมีไฟฟ้าให้ใช้ นะครับค่ากางเต็นท์ที่นี่คนละ175 บาท นะฮะใครมาก่อนก็ ชอบแค่ไหนก็ จองก่อนได้เลย นะฮะมาก่อนเลือกก่อน นะฮะที่แม่น้ำ ข้างหน้านี้คือแม่น้ำแควใหญ่นะครับ ไหลมาจากเขื่อนศรีนครินทร์ แต่ที่นี่ไม่มีของขายนะครับต้องสั่งจากข้างนอกนะครับ แต่ตรงหน้าปากซอยก็จะมีร้านชำอยู่ นะที่นั่นจะมีของขายครบเลย นะที่นี่ก็สามารถตกปลาได้ นะครับแล้วก็ มีเรือให้พายเล่น มีเสื้อชูชีพบริการ ฟรีพายเรือฟรี บรรยากาศก็จะชิลๆเงียบสงบ เหมาะแก่การ พักผ่อนเลยนะตรงนี้ อันนี้พอตกเย็นแล้วก็พายเรือเล่นนะครับ ชิลๆดีครับที่นี่ วันที่เรามาพักนี่เต็มทุกแคร่เลยนะครับ แต่ก็ไม่มีเสียงดังเลย นะ